สวัสดีครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายนะครับโอ้โหที่ตอนนี้โด่งดังในโลกโซเชียลเลยนะครับนั่นก็คือบาเลนธนทัตทวีรัตน์นะครับที่ตอนนี้เล่นซีเกมครั้งแรกแล้วก็พาทีมเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วและตอนนี้หลายคนก็อยากรู้จักเขามากยิ่งขึ้นนะครับจากรูปร่างหน้าตาและก็วิธีการเล่นในสนามสวัสดีครับบาเลนครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกกันหน่อยว่า
ครับ
หลายคนมองว่าเราเนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยแต่จริงแล้วชีวิตในสนามวอลเลย์บอลเนี่ยเราเริ่มมานานหรือยัง
เอ่อความเป็นจริงแล้วผมเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีนะครับ ตอนเข้าม หนึ่ง เลยครับ ก็เล่นมานานแล้วครับ พอสมควรก็ประมาณ สิบ ปีอะครับ ครับ
กับซีเกมครั้งแรกที่สามารถพาทีมเข้ารอบตัดเชือกได้เลยเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยครับ ที่คอยผลักดันผมนะครับในสนาม เวลาเราแบบมีจังหวะที่เราหลุดอะไรเงี้ย พวกพี่ๆเขาก็คอยประคองผมอย่างเงี้ยครับ ก็เล่นเล่นได้แบบ ก็รู้สึกว่าพอใจในพอสมควรครับ พอใจในผลงานตัวเองในพอสมควร แต่ว่าก็ได้อีกครับ ไปได้อีกครับ
กับการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกเลยนะและก็ประเดิมกับโค้ชชาวต่างชาติคนแรกด้วยการทำงานกับโค้ชชาวต่างชาติเนี่ยเขาเร่งศักยภาพให้กับบาเรนยังไงบ้าง
ก็ก็เร่งได้พอสมควรครับ เขากระตือรือร้นในการทำงานมากครับ แล้วก็กระตุ้นกระตุ้นให้เราโชว์ศักยภาพให้เราให้ได้เต็มที่ทั้งทั้งในการซ้อมแล้วก็แข่ง เขาบอกเสมอครับว่าให้ซ้อมให้เหมือนแข่ง แล้วก็แข่งให้เหมือนซ้อมครับ เราจะได้ไม่ตื่นเต้นครับ ครับ
เห็นบอกว่าที่จริงในนามสโมสรเนี่ยเราเล่นอีกตำแหน่งหนึ่งกับทีมชาติเราเล่นอีกตำแหน่งหนึ่งตรงนี้เราปรับตัวกันยังไงบ้าง
ก็เอ่อเอาจริงๆก็ไม่ได้ปรับจูนอะไรมากครับ เพราะว่าผมก็ตั้งตอนมัธยมปลายผมก็เล่นสองตำแหน่งมาโดยตลอดครับแล้วเล่นทั้งสั้นแล้วก็บีหลังบ้าง บางครั้งก็ไปตีโค้งบ้างครับ ก็มีแบบให้ไปเปิดบอลบ้างครับ ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ปรับตัวอะไรมากครับ แต่ว่ามาซีเกมในครั้งเนี้ยโค้ชเขาให้เล่นตำแหน่งเดียวเลย ให้เน้นบีหลังเน้นเลยครับ แล้วก็ให้เราโชว์ผลงานให้ได้เต็มที่ที่สุดครับ
กับเป้าหมายในชีวิตในระยะที่แบบยาวๆในเส้นทางอาชีพมองว่ามีโอกาสบ้างไหมที่อยากไปเล่นในลีกต่างแดนบ้างครับ
แน่นอนครับผมอยากไปเล่นลีกต่างแดนแน่นอนครับเอ่อแล้วก็ไปเล่นลีกต่างแดนก็มันจะมันก็จะแบบเราได้เงินมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แล้วก็หล่อเลี้ยงตัวเองได้หล่อเลี้ยงครอบครัวได้อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
กับอีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้มีคน follow ไอ จี หรือว่าทางช่องทาง Facebook ค่อนข้างมากตั้งแต่ตอนเดินทางไปที่สนามบินเลยตรงนี้เรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตาม follow ไอ จี มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าลืมติดตามทีมชาติไทยด้วยนะครับ ติดตามผมแล้วครับ
คำถามสุดท้ายมองว่าทีมไทยของเราเนี่ยทีมชายนะพอมีโค้ชเกาหลีใต้เข้ามาเนี่ยมันจะไปได้ไกลเหมือนกับทีมหญิงที่ตอนนี้ไปถึงเวทีโลกได้ไหมในความคิดของบาเลนฮะ
อ่าผมว่าก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งปรับจูนอะไรกันยังไม่มากครับ ก็ประมาณ สี่ห้า วีคเองครับ ก็ก็คอยคอยดูกันติดตามเชียร์กันต่อไปครับ
โอเคครับก็ยังไงซะก็อย่าลืมติดตามเชียร์นะครับนักตบชายทีมชาติไทยที่ตอนนี้อยากจะที่ไปคว้าเหรียญนะครับหลังจากครั้งที่แล้วเราคว้าที่สี่และตอนนี้โอกาสก็ค่อนข้างสดใสที่จะเข้าชิงและก็หยิบเหรียญทองกลับมาฝากคนไทยกันอีกครั้งครับ